เผยตัวตน อชิ ผู้ใหญ่ไฟเขียวเตรียมปรองสองตระกูลเศรษฐี มิย่า ทองเจือ เผยตัวตน อชิ มุมที่ไม่มีใครเคยได้เห็น เล่าไปเขินไป มิย่าเผยตัวตนของอชิที่ทุกคนไม่มีสิทธิ์ได้เห็น อีกหนุ่มหล่อหน้านิ่งที่สาวๆทั้งประเทศกรี๊ดกราดชื่นชอบเขามากๆสำหรับน้องอชิ อชิรวัฒน์ มัสยวานิช ลูกชายของฟลุก เกริกพล เราจะเห็นว่าน้องอชินั้นนิ่งๆแต่บอกเลยค่ะว่าเมื่ออยู่หวานใจอย่างมิย่า ทองเจือแล้ว และก็ไม่ใช่หนุ่มนิ่งๆพูดน้อยเลยค่ะ โดยสาวมิย่าได้เล่าไปเขินไปผ่านสื่อโดยบอกว่าไม่นิ่งนะคะกับหนูเขาไม่ค่อยนิ่ง แรกๆที่เจอกันเลยเขาไม่ได้พูดเยอะเหมือนเขาเป็นคนดูนิ่งๆหน้าเขาก็จะหน้านิ่งน่ากลัว หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าพอได้รู้จักเขาไม่ได้เป็นคนนิ่งเลยเขาเป็นคนตลกนะคะเป็นผู้ชายที่สดใสร่าเริงอบอุ่นค่ะ เขาจะเป็นคนนิสัยแบบนั้นถ้ามีนิสัยที่เขาเปิดแล้วเขาก็จะมีกับเราแค่คนเดียว กับคนอื่นเขาก็จะยังนิ่งเหมือนเดิมเขาจะเก็บโหมดนี้ให้เราดูคนเดียว จริงๆเขามุ้งมิ้งก็ทั้งคู่ค่ะ น้องอชิมัสยวานิชเผยภาพโมเมนต์ควงแขนน้องมิย่าลูกพีชทองเจือปาร์ตี้กับคุณพ่อฟลุกเกริกพลร่วมเฟรมแชร์ภาพด้วยกลมกลืนเลยรักกันในสายตาคุณพ่อ เรียกว่าหัวใจกำลังเป็นสีชมพูเลยทีเดียวหลังจากที่น้องอชิมัสยวานิชลูกชายสุดหล่อของฟลุกเกริกพลกับโบ ชยดา เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับน้องมิย่าลูกสาวของพีททองเจือซึ่งก็จะได้เห็นโมเมนต์หวาน ฮ่าฮ่า ของทั้งคู่อยู่เป็นพักๆที่ออกเดทกันตามประสาวัยรุ่นที่อยู่ภายในสายตาของผู้ใหญ่ตลอด เวลาทั้งคู่เที่ยวด้วยกันก็มีคุณพ่อแชร์ภาพด้วยกันกับลูกๆดูกลมกลืน และน่ารักมากทีเดียวเรียกว่าเป็นการรักกันในสายตาของคุณพ่ออย่างแท้จริง มิย่าไม่อายมีความรักกับอชิเหมือนวัยรุ่นทั่วไปคบกันในสายตาผู้ใหญ่ เผยภาพกอดอีกฝ่ายเล่นเทรนด์ฟิลแฟนงงลงไม่ถึงวิแล้วลบแต่คนแคปทัน